และแน่นอนนะคะ ในช่วงคิดถึงคุณจังเราอยู่กับวง Friday สวัสดีค่ะหนึ่งบอยดุงนะคะอ่ะเราพูดไปแล้วว่าชื่อคำว่า
สวัสดีครับ
Friday เนี่ยมาจากบางทีนั่งๆมองๆอยู่เห็นวัน Friday ขึ้นมาก็เลยคิดว่าน่าที่จะเหมาะ แล้วไม่มีอะไรที่แบบเคยตั้งเป็นชื่ออื่นก่อนชื่อ Friday ป่ะ เคยตั้งเป็นชื่ออื่นไหมว่าเราสามคนได้จะชื่อนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
มีนะแต่จำไม่ได้จำไม่ได้
จำไม่ได้จำไม่ได้
มันนานขนาดนั้นเลยเหรอคะยังหนุ่มๆกันอยู่เลยนะจำไม่ได้เหรอ
จำไม่ได้ โอ้ย
ยังหนุ่มๆกันอยู่เลยนะเนี่ย
จำไม่ได้จำไม่ได้คือมันคล้ายๆกับ
คงเข้ามาแวบเดียวแล้วออกไปออกไป
ช่วงอาทิตย์หลังจากที่เราเข้าไปในค่ายเพลงแล้วแต่งเพลงใหม่อีกหนึ่งปีเนี่ย
อีกหนึ่งปี
จน
อีกหนึ่งปี
หนึ่งปีเต็ม
คือซีดีแผ่นนั้นที่พี่เอกฟัง เขา
ๆโอเค
โอเคมาเลยเข้ามาคุยกันทำไหมอะไรเงี้ยพอเราบอกทำแต่งใหม่หมด
โอ้
อันนั้นไม่เอาเลย
ไอเพลงเดิมที่เราแต่งไว้ไม่เอาเลยสักเพลงเดียว
ครับ
ครับ
เหรอ
แล้วก็ไออีกอาทิตย์หนึ่งก่อนหน้าที่เราจะต้องอัลบั้มที่ทำมาปีหนึ่งใกล้จะเสร็จเนี่ยมันจะต้องมีชื่อวง
อ๋อ
มันก็ได้มาตอนนั้นโดยที่ชื่ออื่นก็
เมื่อตอนนั้น
อืม
เลยจำไม่ได้
และช่วงที่ปีหนึ่งที่เราทำเพลงเนี่ยเราทำกันเองหรือว่าเรามีคนอื่นเข้ามาช่วยเราทำด้วย
ช่วงที่แต่งเนี่ยก็ทำกันเองหมดนะครับแต่ว่า ตอนเข้าห้องอัดมีโปรดิวเซอร์เป็นอัลบั้มเดียวที่เรามีโปรดิวเซอร์
อืมค่ะแล้วช่วงนั้นเราก็ต้องออกจากงานกันเลยไหมหรือว่าเราก็ยัง
ออก
ออก
ออกจากงานกันหมดเลย
ทุบ
อ๋อ
หม้อข้าว
ถูกป้องเข้ามาแกง
อ๋อตั้งใจแล้วเป็นศิลปินแล้วออกอัลบั้มแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่ว่าของกลาง
ใช่ หญิง
ตอนนี้ได้ของกลางแน่เลย
หญิงเพียบแน่นอนอะไรอย่างนี้
ใครที่แบบว่ามีเทปผีซีดีเถื่อน เก็บไว้หมด <laughs> อ่ะหนึ่งปีสำหรับของการทำงานยุ่งยากขนาดไหนคะลำบากไหมคิดว่ามันหนักไหมจะ
เราไม่รู้เลยว่า
อืม
มันเป็นยังไงเรา คือเราจินตนาการไม่ออกเพราะโลกใบนี้มันเป็นโลก ใบใหม่เลยครับคือศิลปินออกอัลบั้มไป
อืม
ตรงไปแล้วไปจุดไหนหรือว่าการทำงานในห้องอัดคืออะไรไม่เคยเจอมาก่อน ก็คือเป็นการเรียนรู้ล้วนๆ
อืม อืมค่ะแล้วตอนนั้นนี่ในค่าย Music Box มีใครออกมาแล้วบ้าง เบอร์แรกของเขามีเขาออกมาไหม
โอ้ย
เราเราไม่ทันเบอร์แรกแป๊บหนึ่งพี่เก๋ครับ
มี เบอร์แรกพี่เก๋
อ๋อ
เก๋
จิโร่
อ๋อเก๋น้องชาย
จิโรจน์ครับแล้วก็เบอร์สองเป็นวงละอ่อน
ครับ
ละอ่อนที่ตอนนั้นมีพวกบอดี้สแลมไหมฮะ
ครับ ใช่ครับแล้วก็เบอร์สามคือเอ้ยเบอร์สามเรา
เบอร์สามเรา
เบอร์สามเราแล้วเบอร์สี่คือ Big Ass
บิ๊กแอส
อ๋อ Big Ass แล้วถึงจะมาลาบานูนเหรอ
ลาบานูน
ใช่ครับ
ตอนนั้น
เกิร์ลอะไรครับ
แล้วก่อนหน้านั้นมีเจมณฑลด้วยครับ
อ่าใช่ใช่ใช่
เบียดเบียดกัน
อ่า
หน้าตาแบบเบียดเบียดกันอยู่ตอนนั้น
เอ้ยหล่อๆเบียดเบียดกันนะเขาเหมือนกันนะ
ครับ
มองมองไกลมองไกลๆก็คล้ายๆนะ อ่ะหนึ่งปีของการทำงานในครั้งแรกเลยที่จะต้องทำแบบมืออาชีพแล้วเนี่ยมันต่างจากที่เราเคยทำมาไหม
ไม่อายเลยโอเค
อือหือ ผมว่ามันเริ่มใหม่เลยนะว่า
อืม
คือพี่เอกก็เหมือนเป็นครูเลยนะครับว่า วิธีคิด
อืม
วิธีการ คือทุกสอนทุกอย่างครับเกี่ยวกับ
สอนทุกอย่างเลย
อืม
เพลงเลยว่ามันต้องคิดอะไรยังไง
ค่ะ
มันมีท่อนอะไรบ้างวิธีคิดยังไงซึ่งมันก็
อืม
เราก็ต้องค่อยๆซึมซับไปโดยธรรมชาติแหละครับเราก็ทำ
ผมยังรู้สึกแบบภูมิใจมากเพราะว่า
ศิลปินที่เคยชอบได้
ใช่แล้วก็
แล้ว
พี่เอกเนี่ยสมัยนั้นคือพี่เอกเข้ามาคุมร้องเองก็เหมือนกับ ถ่ายทอดวิชาเลยฮะแล้วก็เป็นสิ่งที่เรา ยัง จดจำถึงตอนนี้ว่าโชคดีมากเลยที่ได้เหมือนกับลงเรียนลงวิชาเรียนดนตรีเลยครับ
อืม อืมแล้วเพลงทั้งหมดที่เขียนใครเขียนนะเนื้อเนี่ยใครเขียน
ผมเขียนครับแต่ว่าดนตรีนี่ก็ช่วยกันครับ
อ๋อบอยเขียนทั้งหมดเลย ช่วยกัน จำได้ไหมเพลงแรกที่เขียนชื่อเพลงอะไร
เพลงแรกฉันมีความสุข
ในอัลบั้ม อ๋อฉันมีความฮิตเลยนะฉันมีความสุขก็ฮิตเลยอืมใครเป็นคนคิดถ้าว่าจะปล่อยเพลงไหน
ครับ
หรือว่าเพลงไหนจะส่งให้คนนู้นคนนี้ฟังก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ตอนสมัยนั้นก็พี่เอกแหละนะพี่เอกเป็น Executive Producer ครับ
อืมเพลงแรกที่ปล่อยออกไปคือเพลง
ฉันมีความสุข
ใช้ความสุขนะครับ
ฉันมีความสุข
ครับ
แล้วก็ตามมาด้วย เพลงดังๆเยอะนะในอัลบั้มแรกก็มีนะฉันมีความสุขจำไม่ได้นะ
คือหนึ่งในกรุงเทพ
เป็นกรุงเทพ
กรุงเทพ
แต่ว่าเพลงที่ทำให้คนรู้จักอ่ะ เป็นเพลงพิเศษคือเพลงนิดนึงพอ
นิดหนึ่งพอเพลงของ
ฮะ
พี่แจ้
คือพี่ใช่ครับคือพี่เอกเนี่ยเลือกเพลงนี้ไปประกอบละคร
พี่แจ้เพลงเก่าของพี่แจ้แล้วก็ อืม
ครับเทพนิยายนายสนอ
อ๋อใช่ใช่ใช่เทพนิยายนายสนอแล้วตอนหลังก็มาถูกนำไปอยู่ในละครเรื่องอื่นๆอีกก็แปลกดีนะก็ถือว่าเป็นเพลงที่แบบว่า
นะฮะ ต้องขอบคุณพี่แจ้มากๆครับ
เออตอนนั้นคือพี่เอกเอามาเลยหรือขอพี่แจ้ฮะ
รู้สึกว่าเสียลิขสิทธิ์ครับ
เสียค่าลิขสิทธิ์มาอืมค่ะทีนี้
ครับ
การทำอัลบั้มชุดแรกที่ออกมาเนี่ยเราคาดหวังอะไรไหมพอเทปจะออกแล้วแล้วตอนนั้นยังเป็นเทปอยู่ปะ
เทปครับ
เทพ
ยังเป็นเทปอยู่เลยนะจะออกแล้วคนจะแบบได้รู้จัก Friday แล้วเราจะได้เสียงของเราเพลงของเราจะไปอยู่บนหน้าปัดวิทยุแล้วตื่นเต้นอะไรกันไหม
ตื่นเต้นมากเพราะเราก็ คิดว่าไอ้วงจร น่าจะแบบโอ้ยขาย เทปได้ตอนนั้นยังเริ่มจะมีทั้งเทปทั้งซีดี
อืม
เทปยังมีอยู่
อืม
เทปเรามีหน้า A หน้า B ด้วย
หน้าเอหน้าบีด้วยเออ
น่าจะ
ซีดีเรามี
เฮ้ย CD
น่าจะขายได้เยอะๆมีตังค์เยอะๆมี
เออ เออ
คือนึกภาพเป็นพี่เบิร์ดเลยอะ
ใช่
เออนึกอย่างนั้น
มีหญิงเยอะๆใช่ป่ะ
มีหญิงอ่ะเนี่ยนึกถึงหญิงก่อนเลยเนี่ย สมใจแล้วใช่ไหมสม
ไม่มีเลยสักอย่างเดียว
ไม่มีเลย
ตอนนั้นคู่แข่งเราเป็นใครฮะ ตอนนั้นแบบว่าโอ้โหเพลงไทยก็บูมสุดๆเลยอะ
คือ ถ้า นับตามกระแสยุคนั้นมันจะเป็น alternative
ไม่มี
Alternative
ใช่แต่เราไม่ได้ตามอะไรกับใครอยู่แล้ว
ไม่มีคือมันเป็น เราเป็นวงที่แบบ โผล่มาในยุคที่ ผิดแนวครับ
เป็นแบบว่าเป็นยุคที่ใต้ดินก็เริ่มผุดขึ้นมา
เอา alternative กำลังแบบเฟื่อง
เขา alternative กันทั้งเมือง
กำลังมา
ฟู
เลยครับ
เลยกำลังทั้งเมืองเลยตอนนั้นโมเดิร์นด็อกก็มา
ใช่ ใช่ใช่
เพื่อนคุณ
ครับ
เพื่อนคุณก็มาเออ
<laughs> เข้ามา
คือ แปลว่าวงเราเป็นรุ่นน้องโมเดิร์นด็อกนะ
เอาโมเดิร์นออกก่อน
อ่าอ่าอ่า
อายุอ่ะ
ออกก่อนเราเข้าวงการแล้ว
น้อยกว่าวงเดียวแหละตอนเนี้ย
<laughs> ตอนนั้นใช้อะไร
<laughs> ไม่ต้องนับหรอกน้อยกว่าวงเดียว
ตอนนั้นใช้อะไรนะ Friday I'm in Love ป่ะ
I'm in Love ครับ
I'm in love ครับ
อันนั้นคือชื่ออัลบั้มใช่ไหม
ใช่แล้ว
ชื่ออัลบั้มชื่อวง
ชื่ออัลบั้มและชื่อวง แล้วทีนี้ตอนนั้นเนี่ยเราตื่นเต้นหรือว่าเราแบบว่าเกรงหรือว่าเราอะไรขนาดไหนคือคนเรามันจะต้องมีอ่ะบางคนเดี๋ยวไปต้องไปวิ่งไปซื้อเทปเก้าชุดอะไรอย่างเงี้ย
ตื่นเต้นมาก โอ้ย
เราทำครับ
ทำได้เหรอ
ทำครับทำครับ
ทำครับทำ
อืม
นั้น ถ้าความรู้สึกผมวันแรกที่เปิด มีเพลงเราในวิทยุอ่ะ เหมือนหนังเรื่อง That Thing You Do เลยครับคือต้องโทร
อ๋อ โอ้เพื่อน
บอกทุกคนให้ฟังเลย
ฟังเร็วฟังคลื่นนี้ฟังคลื่นนี้ พอหมุนไปอีกคลื่นหนึ่งฟังคลื่นนี้ฟังคลื่นนี้โอ้โหเพื่อนหมุนตามใหญ่เลยเออแล้วยังไงฮะ ประสบความสำเร็จไหมชุดแรก
ได้ทำ
ได้ทำ
ได้ทำก็
ได้ทำได้ทำก
ก็พอ็ทำเสร็จอดุลหนีไปเมืองนอกเลยฮะ
ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ทำ
อ่า
ยังมีโชว์อยู่ครั้งหนึ่ง
เออเออมีโชว์อยู่ครั้งเดียว
มีคอนเสิร์ตมีคอนเสิร์ตครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง
เปิด คือ
ในตอนที่ผมยังอยู่แบบออกเสร็จแล้วอะไรเงี้ยเป็นคอนเสิร์ตที่ฮอลลีวูด
อ่า
ฮอลลีวูด
ฮอลลีวูด
เล่นเป็นวงเปิดให้วงละอ่อน
เป็นวงเปิด
อ๋อโอเค
ครับ
อ่าแล้วหลังจากนั้น ดุลก็ไปเมืองนอกเลย
ใช่
ไปทำไมอ่ะ ไปเรียนต่อหรือไปเพิ่มเติมหรือไปอะไร
ตอนนั้นยังเรียนไม่จบครับ
อ๋อก็เลยไปเรียนให้จบ
ครับ
แล้วหลังจากนั้น Friday จากชุดแรกออกมาอีกกี่ชุดคะ
นับตอนนี้ก็ถ้าชุดเต็มสี่ครับ
สี่
สี่ชุด
ชุดครับ
แต่ว่าเปลี่ยนค่ายใช่ไหม
เป็นค่ายครับเป็นค่ายทุกชุดเลยครับ
ใช่ครับ
เหรอชุดแรกอยู่กับ Music Bug ชุดที่สอง
นี่คือบัง
ทำเอง
ชุดที่สองทำเอง
ชุดที่สองทำเอง
เอง
ชุดที่สามอยู่ Love Is
Love is
ครับชุดที่สี่อยู่
Love is
Spicy Disc
Spicy
Spicy Disc
ครับ
อ่าแล้วยังไงฮะมันยากง่ายต่างกันยังไงไอตอนทำเองเป็นไงตอนทำเอง
ตอนทำเองนี่สนุกมากเพราะว่าคือตอนที่เรา อยู่กับพี่เอกทำค่าย Music Bug เนี่ยเราก็จะ ไม่รู้จัก วงการนี้เลยอ่ะ
อืม
เขาให้ไป สัมภาษณ์วิทยุให้ทำงานอ่ะเราก็จะแบบไม่อยากทำไม่อยาก
ไม่อยากไปไม่อยากสัมภาษณ์
งอแง
อะไร
ไม่อยากไป
งอแง
งองแงเออ
งอแง
พอเรา
งอแง
เป็นแบบว่าผู้มีอันจะกิน
ทำค่ายเอง
<laughs> ไม่ไปฉันมีกินแล้วจะไม่ไป <laughs> ไม่ใช่พูดเล่นแซวเล่นโอเค
ไม่ใช่อย่างนั้น แต่พอเราทำค่ายเองเนี่ยโหเข้าใจแล้วว่าแบบ กว่าจะนัดใครได้กว่าจะ
ว่าทำไม
อืม
อะไรเงี้ยมันก็
อ๋อ
ได้เรียนรู้อีกด้านหนึ่ง
เออ
ฮะ
มันต้องแบบว่ามันต้องพึ่งนะมันต้องพึ่งต้องไปออกไป
ฮะ
ครับ
มีเดียไปคลื่นวิทยุไปหนังสือพิมพ์ไปนู่นไปนี่เพื่อให้คนได้เห็นเราได้รู้ว่าเรากำลังมีชุดที่สองและมีชุดที่สองที่ทำเองค่ะคือยังไงฮะใครผลิตเองลงทุนเองทุกอย่างหมดเลย
ใช่ ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
เป็นไงยอดดีกว่าชุดแรกไหม
เอ๊ะแต่เรา
แล้วมันเข้าค่ายไหนอะ
ออกตังเองด้วยเหรอเราไม่ได้ออกตังเองป่ะ
ไม่ได้ออกตังค์เองทำเองทุกอย่างยกเว้น
อืม
ไม่ได้
ไม่ได้ออกตังค์เอง
เหมือนมันก็เหมือนออกตังเองเพราะว่าตอนนั้นทำ
หุ้นกันหลายคนมั้ง
เขาทำเป็นค่าย
Two Days Ago Kids
อ๋อชุดเดซโอเคอ่า
อืม
แล้วก็มันเป็นการชุดที่สองของค่ายนั้น
อ๋อโอเคโอเคอ่าก็เหมือนแบบว่าก้ำกึ่งก้ำกึ่ง
ณวันนั้นอะไรเงี้ย ชุดที่สองนี่ ประสบความสำเร็จ
อืม
แบบ เหมือนการกลับมาหลังจากห่างกัน5 ปี
5 ปี
5 ปีเลยนะชุดแรก
ของจากชุดแรก
มีเพลงอะไรนะเพลงชุดสองมีเพลงหนึ่งเปรี้ยงขึ้นมาชิงช้า
ชั่วโมงต้องมนเต็มไปทุกอย่าง
ชั่วโมงต้องมน
อ่า
หนาวนี้
อ่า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 อันนี้ก็คือก็
ครับ
คนก็ยัง นึก
จำได้
จำได้จำได้แล้วมีบอยมาบอยออกส่วนตัวด้วยป่ะคะ
แต่พอ
มีออกเดี่ยวครับ
ตอนนั้นอยู่
หลังชุดสอง
หลังชุด
หลังชุดสอง
ที่สอง
สอง
ครับ
อืมอืม
ก็ตอนนั้นไปอยู่เบเกอรี่แล้วครับก็ออกเดี่ยว
อืม ค่ะค่ะแล้วพออยู่เบเกอรี่ทำชุดที่สามในนามของ Friday
Love Is
Love Is
ครับผมไปอยู่เบเกอรี่ออกเดี่ยวสองชุด
อืม
เสร็จแล้ว เบเกอรี่ปิด
5ปี
เบเกอรี่ปิดก็มา Love Is ก็ทำ Friday
อืม แล้วทำ
ชุด
ชุดที่สาม
Friday
สุดท้ายแล้วก็ปิดเลยใช่ไหม
ใช่ฮะ
อ๋อของคุณเป็นชุดสุดท้ายเลยเหรอ
เอ้ยไม่
ชื่อ
Crescendo ชุดสุดท้าย
Crescendo อ๋อโอเคโอเคโอเค
อ๋อ อ๋อยังนะฮะ
อ่า
เกือบ
เออ
โอเคโอเค
แล้วก็มาอยู่Spicy Disc
ครับ
ก็คือชุดล่าสุดนี่แหละ
ครับ ครับ
แล้วคิดว่าอ่ะยังไม่นับชุดล่าสุดสี่ชุดเพลงไหนเป็นลายเซ็นของ Friday คือไปที่ไหนต้องร้องต้อง
ก็น่าจะสองเพลงคือชั่วโมงต้องมนกับนิด
นี่
ชั่วโมงต่อ
นึงพอ
หนึ่งพอ
ครับ
นิดนึงพอก็ยังโดนอยู่เนาะ
ครับ
อืมค่ะ คอนเสิร์ตที่ไปออกมาทั้งหมดเป็นไงบ้างคะเราแบบว่าเหมือนกับ ทำให้เราแบบคุ้นเคยกับบรรยากาศหรือว่าทำให้เราแบบสนุกกับการทำการอยู่ในวงการมากขึ้นหรือยัง
ก็มากขึ้นเรื่อยๆนะแต่ว่าก็ยัง
อืม
คือถ้ามองย้อนกลับไปวันแรกนี่
โอ้โห
ก็
ขมมาก
ถือว่าเราเดินมา
ไกลแล้วเนาะ
ไกลไกลระดับหนึ่งครับเพราะตอนนั้นคือไม่เป็นเลย
อืม
มันเริ่มจากที่เราคิดแค่ว่าทำเพลงแล้วมีคนอื่นฟังเราไม่ได้เป็น
อืม
present ว่าตัวเองไปเล่นให้เพื่อให้เขาฟังพอเป็นครั้งแรกมันต่างกับการที่เราเล่นให้เพื่อนเพื่อนดูละมันเป็นวิธีใหม่ละ
อืม เพื่อนเพื่อน ไม่เหมือนกัน เออนี่เขาเป็นทำเป็น
ฉะนั้นครั้งแรกนี่
ธุรกิจเป็นเรื่องราว
ใช่ครับครั้งแรกนี่มันแบบมันมืดมืด
อืม
10 ปีแรกนี่คือ
ดำๆเบลอมาก
10 ปีแรกนี่คือก่อนขึ้นเวทีเนี่ย เหงื่อแตก ทองผีเสื้อบินว่อนเลยอะคือแบบกลัวมาก
อืม
ว่าจะกำลังจะขึ้นไปนี่มือเย็นอะไรเงี้ยฮะ อารมณ์เสียใครมาใกล้โกรธ
อืมอืมอืมโกรธเป็นด้วยเหรอดูดูเขาเป็นคนที่แบบว่าไม่ค่อยโกรธนะดูอืม
โกรธแบบจำไว้นะ
จำไว้นะเออเอออ่าแต่ตอนนี้นี่
เดี๋ยวนี้ก็สบายครับสนุกส่วนใหญ่
ดีคือแบบเหมือนกับว่าเราคุ้นชินแล้วใช่ไหมคะแล้วอย่างเรื่องเวลาใครเป็นคนดูตารางเวลา
ดีขึ้น
หรือว่ามีทีมงานช่วยดู
ก็แบ่งกันอีกนะครับ ก็คงมีอย่างช่วงนี้เราอยู่ Spicy Digger ก็จะมีทีมงานที่ดูแลเรื่องว่าแต่ละงานมีอะไรแต่ว่าถ้าในรายละเอียดของวงเราก็จะมาแบ่งอีกอดุลอาจจะนัดซ้อมเวลานี้มีเพลงเพิ่มอันนี้นี่เราจะเล่นแบบนี้นะครับตารางเวลาก็จะมีเพิ่มผมก็จะต้องไปดีลว่างานนี้เรามีต้องเล่นต้องเอาเครื่องไปใครอย่างไรบ้างเนี่ยครับ
อืม อืม อืมค่ะ
ผมจะเป็นฝ่ายประชาสัมพันธ์ดูแล Facebook
อ๋อเหรอ
ครับ
แล้วก็โภชนาการ
ดูแลสาวๆใน Facebook
โภชนาการนะ
โภชนาการด้วยอาหารการกินเป็นเรื่องของเขา
โภชนาการ นะไม่มีของเขาครับ
ไว้ใจได้ไว้ใจได้
แบ่งหน้าที่กันครับ
ครบ
ค่ะก็เรียกว่าอยู่กันมาอยู่รวมกันมา3คนในนามของ
สบาย
Friday ที่15 ปีนะแต่ก็มีช่วงที่อาจจะขาดขาดหายหายไปบ้างเพราะว่า15 ปีนี้เราก็ไม่ได้แบบว่ามุ่งหน้าจะต้องออกอัลบั้มทุกปีไม่ใช่ไอ้ช่วงที่มีหายหายไปในใครทำอะไรที่ไหนกันบ้างเพราะรู้ว่าบางทีก็ไปอยู่เบื้องหลังกันเหมือนกันใช่ไหมคะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาคุยกันต่อค่ะวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ